สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม
Garena Free Fire อี พี ที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาบอก หก สิ่งที่ถูกอัปเดตเข้ามาใหม่นะใน patch ปัจจุบันนะหรือว่า patch patch ตอนนี้นี่แหละทุกคนก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูเนี่ยเดี๋ยวผมขอขอบอกอย่างหนึ่งก่อนนะทุกคนคือ
It's all in the mind.
skin นั้นเนี่ยคือไม่ต้องงงนะว่าผมแบบไปเติมเกมมาติดอะไรมาหรือเปล่านะทุกคนคือไม่ใช่นะทุกคนเหมือนกับ skin เอ ดับไอ้นี่เลย เอ ดับไทเทเนียมวาฮอนเลยคือ คือผมสุ่มได้อืมแต่ผมจำชื่อไม่ได้แหละว่ามันชื่อ skin อะไรนะทุกคน เดี๋ยวดูกันนะ ไม่ใช่เดี๋ยวนี่สายเติม มาเนี่ย คือ skin นี้มีชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะทุกคนแต่เดี๋ยวคลิปนี้ขอบอกหกสิ่งก่อนอ่ะคืออันนี้บวก damage หนึ่งบวกระยะสองแล้วก็ลดความเร็ว reload เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะว่าทำไมผมถึงเลือก skin นี้
It's all in the mind.
แต่เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนอย่างที่หนึ่งนะครับทุกคน ที่มันอัปเดตเข้ามานะก็คือ คือเราไม่ต้องไปไหนเลยตอนแรกนะคือเราอยู่แค่ในนี้พอนี่ อย่างแรกเลยคือ ใน patch ปัจจุบันตอนนี้คือแน่นอนว่ามัน re-rank แล้วนะทุกคน ก็ skin ปืนประจำซีซั่นนี้เป็น เอ เค นะทุกคน บวกลั่นโซไม่ดิบวกลั่นหนึ่ง ลดความเร็ว reload หนึ่งแล้วก็บวก magazine หนึ่ง ก็ เฮ้ยแต่ก็ดีกว่าซีซั่นก่อนๆหน้านะคือซีซั่นก่อนๆหน้าคือมันจะบวกแค่หนึ่งอย่างเดียวใช่ไหมแล้ว magazine อันนี้ก็จะหายไปสมมตินะ มันจะมีอยู่แค่สองอันใช่ไหมแต่อันนี้ก็เพิ่มมาอีกอันด้วยโอ้โหดีจริงนะทุกคน มา ก็เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นของรางวัลนะ ไม่มีอะไรมาก ของรางวัล แล้วก็ไอ้นี่ ทอมสันชั่วคราวแต่ไม่ต้องละผมมีทอมสันอีโวแล้วเอามาอีกทำไม อีกอย่างหนึ่งผมไม่ค่อยเล่นสี่วิสี่แรงนะเพราะว่าผมเล่นในคอมเป็นสัดส่วนใหญ่นะ แต่คือ ถ้าเล่นในคอมในสี่วิสี่แรงอ่ะคือมันจะเจอแต่พวกแรงแกนทุกคน มาก็เหมือนเดิมซีซั่นนี้ ก็แป๊บหนึ่งนะ ดูกัน มา เดี๋ยวไปดูอย่างที่สองกันเลยดีกว่านะครับทุกคน อัปเดตที่สองนะครับทุกคนคือซองยาวนี้สามารถอัพขั้นได้แล้วนะทุกคน เนี่ยคือเห็นนะใช่ไหมทุกคนเนี่ยมันจะมีปุ่มอัพขั้นอยู่ ตอนแรกจะเป็นอะไรนะเบอร์เซิร์กเหรอ <laughs> อ่านผิดขออภัยนะ แล้วก็ระยะใกล้ แป๊บนึงนะจัดการศัตรูอย่างรวดเร็วโอ้เดี๋ยวนี้กดดูอ่ะเนี่ยแล้วก็อัพอัพเกรดได้นะทุกคน แล้วก็นี่ชิปสามอัน อัพได้สามขั้นเหมือนปืนปกติทั่วไปเหมือนเดิมนะทุกคน มาเดี๋ยวดูขั้นต่อไปดีกว่านะก็จะเป็นเหมือนเดิมไอเนี่ย แล้วก็อัปเกรดแล้ว อาวุธที่ได้รับการอัปเกรดแล้วสามารถอัพได้อีกครั้งด้วยคลิปแล้วก็ระยะไกลขึ้น เพิ่มระยะขึ้นเล็กน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับเวอร์ชันปกติ อ่ะเดี๋ยวผมจะเทียบยิงกับเวอร์ชันปกติด้วยแล้วกันนะทุกคน เนี่ย เดี๋ยวขอหยิบก่อนนะ ถ้าเราเปรียบเทียบกันเนี่ยทุกคน เนี่ย สมมติว่าอันนี้คือไอ้ขั้นอัปเกรดนะทุกคน แล้วก็อันนี้คือขั้นปกติ เห็นไหมคือคนดูเห็นใช่ตรงนั้นใช่ไหมจากตอนแรกอยู่ เนี่ยดูนะ จากตอนแรกที่เราถือขั้นนี้แต่ตรงนั้นยังไม่ติดนะ แต่ตรงนี้ก็คือจะติดหมดเลย นะทุกคน มา แล้วก็ดู damage ซิแรงขึ้นไหมแบบนึงนะ ขอแบบยิงตัวเน้นๆกัน damage นะว่าไม่แรงขึ้นนะทุกคนไปเดี๋ยวไปดูขั้นสองกันต่อเลยแล้วกันนะทุกคน มาขั้นสองก็เพิ่มระยะไกลขึ้น ก็นับว่าเป็นปืนที่ดีนะที่ คือผมก็กลัวว่ามันจะโกงเกินไปหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะปืนนี้ ในอนาคตอาจจะโดน nerf ได้นะถ้าใครไม่รีบมาใช้ดังนั้นต้องรีบมาใช้ให้ด่วนเลยนะทุกคน ขั้นที่สองเนี่ยจะเพิ่มระยะไกลขึ้น แล้วก็ไอ้นี่ แล้วก็อัปเกรดแล้วนะทุกคน อันนี้คือผมไม่กล้าเรียกนะเดี๋ยวเรียกผิดอีกโอ้โห แล้วก็อัปเกรดแล้วเหมือนเดิม สามารถอัปเกรดได้อีกครั้งหนึ่งนะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะทุกคน ว่าเทียบกับไม่มีขั้น เห็นไหมทุกคน สังเกตว่าระยะมันจะเพิ่มขึ้นนะตรงนั้น มันตรงนั้นมันจะติดแล้วนะ ระยะนี่ยิงได้ไกลจริงๆนะทุกคน กลัวมันจะโกงเกินไปเลยในอนาคต ไม่เป็นไรถ้ามันโกงเกินไปเดี๋ยว จี เอ็ม ก็ปรับเองนะ แล้วก็อันนี้ เห็นใช่ไหมทุกคนตรงนี้จะเหลืองหมดเลย แต่ตอนนี้จะเขียวหมดเลย แล้วก็จะกลายเป็นอย่างนั้น มา ไหนลองยิงดูซิ damage เพิ่มขึ้นไหม ไม่เพิ่มเหมือนเดิมนะทุกคน รู้สึกว่าสองอย่างมันจะไม่เพิ่ม damage นะ เพราะมันแรงอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมอยากให้มันแบบ reload เร็วขึ้นมากกว่าทุกคน คือ การที่มัน reload เร็วขึ้นคือมันดีนะเอ้ยหรือมัน reload เร็วขึ้นไม่แน่ใจ อันนี้คือไม่มี skin เลยนะ เพราะผมไม่ยิงไม่มี skin ทองยาวอยู่แล้วนะทุกคน เทียบกันยังไงก็เหมือนเดิม มาต่อไปอัพขั้นสามต่อนะทุกคน ก็จะเป็น ultimate นะทุกคน แล้วก็ระยะไกลขึ้นแล้วก็ไอเนี้ย แล้วก็ ระยะไกลขึ้น ก็นับว่าค่อนข้างไกลจริงนะ เนี่ย ดูดิบนนั้นยังยิงถึงอ่ะ ได้ระยะคือแบบค่อนข้างไกลนะ มา เดี๋ยวไปดูอัปเดตที่สองกันเลยแล้วกันนะครับทุกคน อัปเดตต่อไปนะครับทุกคนก็จะเป็นปืนใหม่นะทุกคน ปืนนี้จะคล้ายๆกับ จี สามสิบหก ที่เราสามารถปรับได้สองโหมดได้นะ อ่า อันนี้คือระยะระเบิด โอ้โห แต่ระเบิดนี่ระยะไกลพอสมควรเลย เหมือนกับ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แหละปืนเนี่ย ถ้ามันเป็นโหมดระเบิดอะทุกคน มา ถ้ายิงคนไม่มีเกาะเนี่ย damage จะเท่าไหร่ ยิงไม่โดน เอ้า ทดลองกับหุ่นไม่ได้เหรอเนี่ยคนดู โอ้โห ไม่รู้ แต่แต่ระเบิดเนี่ยจะสี่นัดนะทุกคน แต่ถ้าเป็นลูกซองจะสิบสองนัดนะทุกคน ลูกซองนี่ก็คล้ายกับลูกซองปกติอะมั้ง ไม่ติดหัวเลยนะ ก็คล้ายๆกับลูกซองควงมั้ง damage ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สามนัดมันจะไอ้นี่ทีนะทุกคน สามนัดมันจะหยุดทีนะ เนี่ยทุกคนดูนะ หนึ่งสองสาม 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 มันจะเหมือนกับว่าสามนัดหยุดทีอ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เหลือสี่วะเหมือนได้ยินเสียงสี่ หนึ่งสองสาม เห็นไหมมันเหลือเก้ามา เห็นไหม เห็น เห็นตรง magazine ข้างบนไหมทุกคน มา ไปดูอัปเดตต่อไปเลยดีกว่านะครับทุกคน อัปเดตที่สี่นะครับทุกคน ก็คือ คาตานะเอฟเฟกต์ฟันเนี่ยใหม่นะทุกคน นี่ทุกคน เห็นไหมทุกคนแหมโคตรเท่เลยอะ การฟันคาตานะแบบใหม่ แล้ว damage มันไม่ใช่แค่แบบ act เท่เฉยนะทุกคน คือมันสามารถทำ damage ได้จริงๆด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่าไฟใครฟันขึ้นหัวนี่คือ damage แรงมาก คนดูสังเกตตรง damage แดงนะ ตอนแรก สองเจ็ดห้ากับสามร้อยใช่ไหมดูนัดสุดท้ายนะ เห็นไหมมาขึ้นแปดร้อยเลยอะทุกคน damage แรงจริงนะทุกคน แรงกว่าเคียวอีกมั้ง เดี๋ยวขอลองเคียวดูก่อนนะทุกคน damage จะเท่ากันเลยว่ะเนี่ย คือ damage แรงจริงแหมขึ้นแปดร้อยอ่ะ มาเดี๋ยวขอลองเคียวบ้างนะ แรงกว่าเคียวอีกนะทุกคน โกงจริงทุกคน เนี่ย ดังนั้นเดี๋ยวนี้ ถ้าใครแบบว่าอยากเล่นระยะประชิดนะ แนะนำคาตานะโกงกว่าอีกอะ damage ขึ้นแรงกว่าเคียวอีกอะทุกคน ไปเดี๋ยวไปดูอัปเดตต่อไปเลยดีกว่านะครับทุกคน มาแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนแล้วนะทุกคน ไม่ใช่โซนนี่ย่านคนชิลเออ คือเดี๋ยวในรอบเนี้ย คือเดี๋ยวผมจะมาเล่นฟุตบอลนะทุกคน มา คืออันเนี้ย คือก็เหมือนกับเป็นฟุตบอลเนี่ยแหละทุกคน คือตอนนั้นเหมือนมันบั๊กมั้งแล้วมันเล่นไม่ได้อ่ะมันเป็นโหมดฟุตบอลทุกคน โอ้โห ไปวิ่งวิ่งวิ่ง แนะนำนะใครแบบอยากเล่นแบบจริงๆจังๆให้เอาอโลมานะทุกคน มา วันนี้มาเล่นคลายๆเครียดเฉยๆแหละทุกคนไม่ได้เล่นแบบจริงจัง ไป ไปไปไปเออ เข้าโกเย่ เล่นขำๆนะทุกคนไม่ได้จริงจัง โอ้โหเสียง ลำโพงผมจะแตกไหมเนี่ยคะ เออเดี๋ยวผมต้องไป setting ปุ่มก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะเล่นจน จบเลยไม่ได้แหละนะทุกคนเดี๋ยวขอเข้าอีกลูกก็เดี๋ยวผมไป ดูอัปเดตต่อไปเลยแล้วกันนะแป๊บนึง ขอเล่นให้เข้าก่อน ไปไปไปวิ่งเลยเพื่อนวิ่งวิ่งวิ่ง สวยเพื่อนไปดูอัปเดตต่อไปเลยดีกว่านะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูอัปเดตสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับทุกคนคือเป็นโหมดใหม่นะทุกคนโหมดซอมบี้นะทุกคน โหมดนี้จะอยู่ใน map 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 เดียวกันกันในหมาป่าเดียวดายอ่ะทุกคน Iron Cage อ่ะ เนี่ยแล้วจะมีสามระดับนะทุกคนระดับยากผมยังไม่ผ่านเลยอ่ะทุกคนคิดดูแล้วกันจะมีระดับง่ายปกติแล้วก็ยากนะทุกคนยากก็ยากสมชื่อจริงอ่ะซอมบี้โหดมากนะทุกคนสถิติสูงสุดที่ผมทำได้ก็คือด่านห้านั่นแหละ คือผมจำได้ว่าด่านสุดท้ายแล้วนะทุกคนตอนนั้นน่ะแต่คือ ไอเนี่ย คือผมเล่นอย่างแบบไม่ฆ่าบอสไม่สำเร็จอะทุกคนถ้าฆ่าบอสสำเร็จก็คือผมผ่านเลยแหละพูดง่ายๆ โอเคทุกคน เป็นไงกันบ้างครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ